อมตะนิยายชุดร้อยป่า จากบทประพันธ์ของอรชร พันธ์บางกอก บทที่ 249 ชีวิตร่วงจากจอกเหล้า เสือเดินตามบีนาเข้าไปในบ้าน ตัวบ้านภายนอกเป็นรูปทรงแบบจีนทว่าการตกแต่งภายในกลับเป็นแบบสมัยใหม่ หรือจะเรียกว่าแบบฝรั่งก็ได้ แน่ละทันสมัยงดงามและหรูหราอย่างที่เขาคาดไม่ถึง ทำไมคุณเสือทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ หล่อนตั้งคำถามเมื่อเข้ามาในห้องรับแขกและนั่งลงเรียบร้อยแล้ว เสือไม่รู้ว่าสีหน้าของเขาขณะนั้นเป็นเช่นไร แต่เขาก็ตอบไปตามความรู้สึกที่แท้จริง ผมไม่คิดว่าบ้านคุณบีนาจะอยู่ที่นี่และก็ใหญ่โตหรูหราขนาดนี้ หล่อนยิ้ม ความพยองและภาคภูมิใจปรากฏในสีหน้ากับในตา แล้วไงคะ ผมรู้สึกว่าคุณให้เกียรติกับผมมากเกินไป ขอบคุณค่ะที่ยอ ผู้หญิงทุกคนในโลกนี้ชอบยอกันทั้งนั้นแหละ ฉันก็ชอบเหมือนกัน ผมพูดความจริงนะ ค่ะ ฉันจะพยายามเชื่อ คุณนั่งเล่นในห้องนี้คนเดียวไปก่อนนะคะ ฉันจะเข้าไปข้างใน เชิญครับ หล่อนเดินเข้าไปข้างใน ทิ้งเขาไว้อยู่กับความเงียบในห้องนั้นเพียงคนเดียว มันเงียบและสงบสงัดจริงๆ ราวกับว่าบ้านนี้มีหล่อนกับผู้ชายแก่ๆที่วิ่งไปเปิดประตูรับเมื่อกี้สองคนเท่านั้น หล่อนอยู่ที่นี่คนเดียวอย่างนั้นหรือ ทำไมจึงร่ำรวยอย่างนี้ หล่อนเคยบอกกับเขาว่าเป็นนักร้องอิสระ จะไปไหนมาไหนก็ได้ตามความพอใจ งานร้องเพลงเป็นเพียงงานส่วนหนึ่งของหล่อนเท่านั้น ไม่ใช่อาชีพที่แท้จริง งั้นอาชีพที่แท้จริงของหล่อนคืออะไร อาจเป็นภรรยาลับๆของคนใหญ่คนโตในไต้หวันคนใดคนหนึ่งก็ได้ แวบหนึ่งเขานึกแล้วก็รู้สึกเสียววูบ ถ้าเป็นจริงอย่างนั้น การที่เขามาที่นี่กับหล่อนก็อาจเป็นอันตรายอย่างยิ่ง แต่เขาพยายามห้ามใจตัวเอง พร้อมกับตำหนิไปด้วยว่าไม่ควรคิดไม่ควรมองหล่อนในแง่ร้าย และไม่ควรระแวงแคลงใจใดๆ การคบหากันนั้นควรมีใจบริสุทธิ์ต่อกัน ส่วนเบื้องหลังของแต่ละฝ่ายจะเป็นอย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ควรนำเข้ามาเกี่ยวพัน ปรับความคิดปรับใจเสียใหม่ได้ สีหน้าของเขาค่อยแจ่มใสขึ้น บีนากลับออกมาในอีกครู่ต่อมา ในเครื่องแต่งกายชุดใหม่ไม่ใช่ชุดจีน เป็นชุดอยู่กับบ้านแบบสมัยใหม่หรือสากล ผู้หญิงสมัยใหม่และฐานะดีมักจะเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติไหน แฟชั่นตะวันตกนั้นมีอิทธิพลมากมายจริงๆ รอนานไหมคะ ไม่หรอกครับ หิวหรือยังคะ ยังครับ อยู่ที่เมืองไทยคุณคงทานอาหารค่ำแบบฝรั่ง เปล่าครับ ผมทานแบบไทย เป็นยังไงคะ เลิกงานกลับถึงบ้านอาบน้ำเสร็จก็ทานเลย ประมาณกี่นาฬิกา 18นี่ก็18แล้วแต่คุณยังบอกว่าไม่หิว อาจเป็นเพราะเมื่อตอนกลางวันผมทานอิ่มเกินไปก็ได้ หรืออาจเป็นเพราะคุณเกรงใจฉันก็ได้ไปเถอะค่ะห้องอาหารอยู่ทางโน้นฉันให้เขาจัดไว้ให้แล้ว ก้าวเท้าเข้าไปในห้องอาหารบรรยากาศเปลี่ยนไปทันควันเพราะห้องอาหารนี้จัดตกแต่งแบบจีนทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ทั้งภาพประดับผนัง คุณเข้าใจจัดห้องจริงๆ ไม่ใช่ฉันหรอกค่ะคุณพ่อของฉันน่ะ อ๋อท่านอยู่ที่ไหนล่ะครับผมอยากคำนับท่านท่านตายไปแล้วล่ะค่ะตายไปหลังจากที่คุณแม่ตายไปได้2 ปีกว่าๆ ผมเสียใจด้วยขอบคุณค่ะเวลานี้ฉันอยู่กับป้าป้าเป็นคนดูแลบ้านทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเวลานี้คุณป้าอยู่ที่ไหนครับ คุณป้าพักอยู่ที่เรือนหลังเล็กด้านหลังตึกนี้ล่ะค่ะท่านเป็นคนหัวเก่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ท่านไม่มาวุ่นหรอกคุณอย่าห่วงเลยเราจะทานอาหารกันเพียง2 คนเท่านั้นแหละ เสือพยักหน้าและนั่งลงบนเก้าอี้ไม้หน้าโต๊ะกลางตัวค่อนข้างใหญ่อาหารหลายอย่างวางอยู่บนโต๊ะนั้นมันมีมากเกินกว่าที่จะกินกันในจำนวนเพียง2 คนและกินอย่างนี้เขาเรียกกันว่ากินกันอย่างเศรษฐีฟุ่มเฟือยทีเดียว คุณใช้ตะเกียบเป็นไหมเป็นครับนี่ฉันมีเหล้าจีนให้คุณทดลองดื่มด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง ปกติผมไม่ดื่มหรอกครับและวันนี้คุณต้องดื่มบีนารีบต่อฉันก็จะดื่มด้วยคุณคงไม่คิดว่าฉันดื่มเหล้าเป็นฉันขอบอกว่าคุณพ่อของฉันท่านดื่มเก่งมากส่วนฉันได้สายเลือดท่านมาพอสมควรจึงดื่มได้พอสมควร หล่อนรินเหล้าจากกระปุกรูปเรียวสวยใส่จอกเล็กๆส่งมาให้เขา เหล้านั้นใสแจ๋วขาวสะอาดมีกลิ่นหอมอ่อนๆเชิญค่ะ หล่อนบอกและก็ยกจอกของหล่อนขึ้น ผมขอดื่มให้คุณบีนา ฉันก็ขอดื่มให้คุณเสือ เสือยกจอกนั้นจดริมฝีปากและกระดกน้ำสีขาวนั้นไหลว่าผ่านปากลงไปในลำคอ ทันใดเขาก็รู้สึกแทบจะสำลักเพราะความแรงของมันและพอตกถึงกระเพาะมันก็ส่งฤทธิ์ซ่าขึ้นมาทั้งเนื้อทั้งตัวทันที เหล้าลูกทุ่งแบบไทยๆที่ชาวบ้านต้มกินกันเองขนาดที่ว่ากันว่าจุดไฟติดยังไม่แรงขนาดนี้ เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าจะแรงไปหน่อยครับ บีนาหัวเราะเสียงหัวเราะของหล่อนฟังดูพิกลพิกลอย่างไรเสือไม่สามารถจะอธิบายได้ถูกต้อง แล้วการกินอาหารก็เริ่มต้น พอเหล้าจอกที่3ผ่านไปเสือก็เริ่มรู้สึกตึงหน้าและทำให้เขากล้าพูดขึ้น คุณพ่อของคุณบีนาเป็นข้าราชการหรือครับ ไม่ใช่ค่ะเป็นพ่อค้าและก็จัดอยู่ในประเภทพ่อค้าอิทธิพลด้วยเพราะมีเพื่อนๆรุ่นเดียวกันเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายคนคอยช่วยเหลือในหลายๆด้าน มิน่าจึงมีฐานะดีอย่างนี้ บาปแท้ๆที่เขาหลงเข้าใจผิดไปทีแรก คุณโชคดีมาก หล่อนหัวเราะด้วยเสียงพิกลอีกครั้งคราวนี้เขาถามตรงๆ ทำไมคุณจึงหัวเราะอย่างนั้น ฉันขันที่คุณบอกว่าฉันโชคดีเพราะความจริงแล้วฉันคิดว่าฉันโชคร้ายซะมากกว่า เสือนิ่งไปอึดใจแล้วจึงว่าผมเข้าใจคุณอาจจะโชคร้ายที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณต้องจากคุณไปในระยะเวลาที่รวดเร็วเกินไปแต่คุณก็ยังโชคดีกว่าใครๆอีกหลายคนที่ยากจนกว่าคุณ ก็ถูกแต่ไม่ทั้งหมดหรอกคุณไม่รู้จักฉันและก็แอนนาวองก็ไม่เคยเล่าเรื่องของฉันให้คุณฟังใช่ครับ บีนารินเล่าใส่จอกให้เขาและหล่อนเองเป็นครั้งที่สี่หล่อนยกจอกขึ้นดื่มรวดเดียวเกลี้ยง เสือรู้สึกว่าใบหน้าของหล่อนเริ่มแดงขึ้นเขายกจอกในมือขึ้นจิบไปเพียงครึ่งแล้วก็วาง คุณอยากรู้จักชีวิตของฉันไหมไม่ละครับทำไม ผมมีมารยาทพอที่จะไม่ล่วงเกินเข้าไปในชีวิตส่วนตัวของใครๆคุณมีคนมีมารยาทดีมาก แต่ฉันก็เป็นแฟรงค์มากโดยเฉพาะกับคนที่ฉันคิดว่าเป็นคนดีขอบคุณที่ให้เกียรติผมเกียรติอีกแล้วเกียรติอะไรกันคุณคิดว่าฉันมีเกียรตินักเหรอคะไม่หรอกนะฉันไม่ใช่คนมีเกียรติอะไรเกียรติของคนไม่ได้วัดกันด้วยฐานะเงินทองแต่ควรจะวัดด้วยนิสัยใจคอความประพฤติและก็การกระทำ เสือนิ่งรู้ว่ามาถึงจุดนี้แล้วเขาควรจะพูดให้น้อยและเป็นฝ่ายฟังให้มากกว่า ฉันเป็นคนที่มีนิสัยไม่ดีนักหรอกเอาแต่ใจตัวเองจะว่าเพราะได้รับการตามใจจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ฉันแหวกประเพณีเก่าๆออกไปหมดแล้วก็ไปเผชิญชีวิตในวัยรุ่นในโลกกว้าง ฉันไปเที่ยวมาแล้วทั่วโลกคุณพ่อจะให้ฉันเรียนวิชาบริหารธุรกิจเพื่อมาดูแลบริษัทของคุณพ่อต่อไปแต่ฉันไม่ฉันกลับไปเรียนดนตรีแล้วก็ร้องเพลงมันช่วยไม่ได้นี่ก็ใจมันชอบอย่างนั้นน่ะ สุดท้ายฉันก็มาตกค้างอยู่ที่ฮ่องกงและก็ตกเป็นเหยื่อของนักดนตรีหนุ่มรูปงามคนหนึ่งฉันเป็นเหยื่อเขาจริงๆเขาเรียกฉันสารพัดทีแรกฉันไม่รู้ตัวหรอกพอมารู้ตัวเข้าก็ถอนตัวไม่ออกแล้ว ฉันแก้ปัญหาให้ตัวเองไม่ได้จนกระทั่งพบกับแอนนาวองเธอช่วยเหลือฉันทุกอย่างเจ้านั้นถูกจับในข้อหาฆ่าคนตายคนที่ถูกฆ่าตายก็คือลูกน้องของเจียงพี่ชายของแอนนาวองเอง ฉันบินกลับบ้านทันทีที่เป็นอิสระมาถึงก็พบว่าคุณแม่ตายแล้วตายเพราะโรคหัวใจผสมกับความเสียใจในความประพฤติเหลวแหลกของฉันส่วนคุณพ่อนั้นน่ะตายเพราะโรคมะเร็งในตับ ชีวิตฉันเป็นอย่างเงี้ยคุณจะวิจารณ์ยังไงบ้างล่ะ ไม่หรอกครับเสือตอบคุณพูดได้แค่นี้เหรอมากกว่านี้ก็ได้ครับคุณไม่ได้เป็นคนผิดสิ่งแวดล้อมทำให้คุณเป็นอย่างนี้และก็พลาดพลั้งไปอย่างนั้นสำหรับผมเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกับคุณมันเป็นบทเรียนอย่างดีแก่ชีวิตของคุณไม่ควรนับว่าเป็นความเสียหายแต่อย่างใดไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่มีข้อบกพร่องไม่มีใครไม่เคยทำอะไรผิดทุกคนทำผิดทั้งนั้นต่างแต่จะมากหรือน้อยเท่านั้น คุณพยายามจะทำเป็นตัวเป็นนักบุญและก็ปลอบฉันอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ได้เป็นและไม่ได้พยายามทำอย่างนั้น คุณไม่ต้องการความจริงจังและก็จริงใจจากใครๆหรอกเหรอ ฉันต้องการมากและก็มากทีเดียวแต่จากคุณพ่อคุณแม่แล้วฉันยังไม่เคยพบจากใครๆเลยฉันเป็นคนสวยเป็นคนรวยทุกคนที่เข้ามาหาฉันต้องการอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งจากฉันเสมอ ผมเข้าใจและก็เห็นใจ อย่างนี้แล้วคุณยังจะเห็นว่าฉันเป็นคนโชคดีอีกเหรอ เสือผงกศีรษะรับช้าๆบ้าหล่อนร้องและลินเหล้าดื่มอีกจอกหนึ่ง การดื่มไม่ได้ช่วยอะไรมากไปกว่าเมาและก็ลืมอะไรอะไรได้เพียงชั่วระยะที่กำลังเมาเท่านั้น ฉันโตพอที่จะไม่ต้องการคำสั่งสอนจากใครอีกแล้วนะ คุณหญิงและก็ทรนงมาก เสือว่าตรงๆและหญิงสาวก็ตอบตรงๆใช่ฉันเป็นคนอย่างนั้นและจะทำไม ไม่มีใครทำอะไรคุณได้นอกจากคุณจะทำตัวคุณเองเท่านั้นแหละคนเราก็มักจะเป็นอย่างนี้กินเหล้าแล้วก็เมาบางทีทั้งที่ไม่กินเหล้าก็ยังเมาใช่แล้วยังไง คุณกำลังเมาผมเองก็กำลังเมาฉะนั้นเรายุติการสนทนาและก็จบรายการอาหารมื้อนี้ซะดีกว่าแปลว่าคุณจะรวนกับฉันไม่คุณโกรธฉันไม่ผมเป็นคนโกรธใครได้ยากงั้นเหรอโอเคสำหรับฉันยังไงก็ได้ฉันก็เป็นคนแคร์ใครได้ยากมากเมื่อคุณอยากกลับก็เชิญเดี๋ยวฉันจะให้คนขับรถไปส่ง ไม่จำเป็นหรอกครับ อย่าทำอวดดีไปเลยนะคุณกลับเองไม่ได้หรอกคุณไม่รู้ทางและแท็กซี่บนนี้ก็ไม่มีให้คุณเรียกตกลงครับและขอขอบคุณอย่างมากสำหรับอาหารมื้อนี้ บีนาหัวเราะเสียงแตกพร่าหวังว่าคงอร่อยถึงใจคุณนะ ครับอร่อยมาก กลับถึงที่พักเปลี่ยนเครื่องแต่งกายและก็ทิ้งตัวลงนอนอย่างหลับเป็นตายเหล้าจีนกระปุกนั้นทำให้เขาเมาเหมือนกันมารู้สึกตัวอีกทีเมื่อได้ยินเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังลั่นพอลืมตาขึ้นมาก็พบว่าเช้าแล้ว เขารีบยกหูโทรศัพท์ขึ้น ทันใดก็ได้ยินเสียงบีนาดังมาตามสาย คุณเสือใช่ไหมคะใช่ครับ เมื่อคืนนี้ฉันเมามากครับผมทราบ ฉันอาจจะพูดและแสดงกิริยาอะไรที่ทำให้คุณไม่พอใจออกไป ไม่หรอกครับจริงๆนะจริงครับฉันดีใจงั้นเดี๋ยว9 โมงเช้าพบกันอ้อคุณคงรู้แล้วใช่ไหมเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเดินทางวันนี้ เปลี่ยนแปลงยังไงครับผมยังไม่ทราบ งั้นเขาก็คงลืมบอกคุณไปก็ไม่มีอะไรมากนอกจากเราจะไปกันตามลำพังโดยไม่รวมกับผู้ดูงานจากประเทศอื่นเท่านั้น ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ มันจะทำไมก็ช่างเถอะคุณไม่ชอบเหรอจะได้ไปดูงานอย่างชนิดพิเศษเฉพาะคุณคนเดียว ไม่หรอกครับผมเป็นคนธรรมดาธรรมดามากกว่า ไม่หรอกครับผมชอบเป็นคนธรรมดาธรรมดามากกว่าคุณนี่แปลกครับผมอาจเป็นคนอย่างนั้น จะเริ่มรวนกันแต่เช้าอีกเหรอคะเปล่าครับและถ้าคุณคิดอย่างนั้นผมก็ต้องขอโทษ ไม่ต้องมาขอโทษกันพร่ำเพรื่อหรอกค่ะโอเคเท่านั้นนะคะเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ครับโอเค เข็มนาฬิกาหมุนผ่านไปอีก2 ชั่วโมงกว่า แล้วการเดินทางจากไทเปไปดูงานของเสือก็เริ่มต้น พาหนะที่พาเขาไปดูงานครั้งนี้เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่กว้างขวางสะดวกสบาย ผู้ที่ร่วมเดินทางไปกับเขามี2 คน คนหนึ่งคือมิสเตอร์ลินเป็นผู้ดูแลนำทางและขับรถด้วย อีกคนหนึ่งก็คือมิสบีนาซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยและเป็นล่าม รถแล่นข้ามสะพานใหญ่ที่ข้ามแม่น้ำจีล่อง แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่กว้างกว่ากิโลเมตร ในแม่น้ำมีหาดทรายสีดำหาดกรวดสีดำ มีคอกเป็ดซึ่งทำรั้วไม้ไผ่สีเหลืองมีสายน้ำสีขุ่นไหลอยู่ภายใต้แสงแดดอ่อนตอนเช้าอย่างเงียบๆมองเห็นภูเขาใหญ่เป็นเสมือนฉากหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยความสงบและเป็นธรรมชาติสองฟากของสะพานมีทางเดินเท้าขนาดกว้างซึ่งใช้เป็นทางสำหรับรถจักรยานสองล้อไปด้วยในตัว เสือมองดูแนวโคลนที่อยู่กลางแม่น้ำแล้วก็หันไปถามบีนาซึ่งนั่งคนเดียวในเบาะที่นั่งตอนหลัง กลางแม่น้ำนั่นนะดูเหมือนจะเป็นต้นกกใช่ไหมครับใช่ค่ะเขาปลูกเอาไว้สำหรับทอเป็นสิ่งต่างๆ ปลูกผมนึกว่าขึ้นเองเสียอีก ที่ดินทุกแห่งที่มีอยู่ถ้าทิ้งไว้เปล่าๆก็น่าเสียดายดังนั้นเราจึงพยายามใช้ประโยชน์จากมันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แม้จะเป็นเพียงผืนเล็กๆแต่ก็ยังมีประโยชน์อยู่ดียิ่งมีหลายๆแห่งรวมกันเข้าก็ยิ่งมาก ต้นกกเหล่านี้ก็เหมือนกันเมื่อคิดทั่วความยาวของลำน้ำแล้วเราจะได้เส้นกกมากมายเลยทีเดียว คำพูดของหญิงสาวทำให้เสือคิดถึงแม่น้ำในเมืองไทยที่ดินหาดโคลนชายเลนและเกาะแก่งทรายทั้งกลางและริมแม่น้ำนั้นมีมากมายโดยเราไม่เคยคิดจะทำประโยชน์จากที่เหล่านั้นเลย น่าเสียดายที่เรามองผ่านไปเสียเฉยๆทั้งๆที่มันน่าจะทำประโยชน์ให้กับเราได้อย่างดีแล้วก็ได้ผลอย่างมาก แล้วไม่มีปัญหาการแย่งที่ดินกลางแม่น้ำกันหรอกเลยครับ เขาซัก ไม่หรอกค่ะเพราะเราใช้วิธีประมูลพวกปลูกก็พวกหนึ่งพวกเลี้ยงเป็ดก็พวกหนึ่งใครประมูลได้ก็เสียเงินให้แก่รัฐบาลไป เสือมองดูเป็ดในลำน้ำเป็ดเหล่านี้เองที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ภัตตาคารต่างๆบางทีก็มีไฟโฆษณาทำเป็นรูปตัวเป็ดมีสีสันแพรวพรายและมีชื่อในรายการอาหารว่าเป็ดปักกิ่งและเป็ดไปกิ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงขึ้นชื่อลือชาว่าอร่อยอร่อยนักหนา มีด่านที่ปลายสะพานด้านหนึ่งสำหรับเก็บเงินรถยนต์ที่ผ่านไปมามีหน่วยทหารและตำรวจคอยตรวจสอบรถและผู้คนที่ผ่านด่านด้วยบีนาอธิบายเสือฟังว่า เราเก็บเงินสำหรับบำรุงซ่อมแซมถนนให้คงสภาพดีเสมอ กับใช้หนี้ที่กู้เข้ามาสร้างถนนด้วยและก็มีเหลือที่จะได้นำไปสร้างสายใหม่ต่อไปอีกส่วนผู้ตำรวจทหารที่ตรวจค้นกันนั้นน่ะเขาก็ทำตามหน้าที่ปกติเพื่อป้องกันเหตุร้าย เสือมองดูถนนที่รถแล่นผ่านไปรู้สึกว่าเป็นถนนที่ออกจะแคบไปสักหน่อยเวลารถแล่นสวนกันจะเฉียดกันใกล้มากแต่ถนนมีสภาพดีราบเรียบไม่เป็นคลื่นถนนสายนี้ตัดผ่านไปตามหมู่บ้านและเมืองซึ่งล้วนแล้วแต่ก่อด้วยอิฐมีลักษณะที่แข็งแรงมั่นคง ไม่แลดูเก่าผุพังและทรุดโทรมอย่างบางแห่งที่เราได้พบเห็นในชนบทของเรา ถนนสายนั้นแล่นผ่านเมืองซินจูและแล้วก็มาถึงเมืองเมียวลี มิสเตอร์ลินมีกำหนดการให้เสือแวะดูงานของสมาคมเกษตรที่นี่ เป็นเมืองแห่งการทอเสื่อกกชั้นดีครับเราส่งกระเป๋าหมวกเครื่องใช้ที่ทำด้วยกกจากที่นี่ออกไปขายต่างประเทศปรากฏว่าได้รับความนิยมอย่างมากมาย เขาบอกขณะที่นำรถเข้าไปในตัวเมืองเล็กๆแห่งนั้นแล้วมาหยุดจอดที่หน้าตึกแถวสองชั้นแห่งหนึ่ง ที่นี่เป็นสหกรณ์ทอครับ เราลงไปดูกันเถอะค่ะบีนาบอกเชื่อว่าคุณเสือคงจะสนใจบ้างพอสมควร เสือพยักหน้ารับเขามองหน้าหญิงสาวแวบหนึ่งและรู้สึกในใจว่าบีนาในเช้าวันนี้กับบีนาเมื่อคืนช่างแตกต่างกันราวกับตรงกันข้ามเลยทีเดียว